นี่คุณ ทำอะไรอะ เข้าห้องใหม่เคาะประตูก่อนสิ
เดี๋ยว ข้างในก็ไม่มีใครอยู่จะให้เคาะทำไมประตูมันก็เปิดรอไว้เนี่ย
ถึงจะไม่มีใครอ่ะคุณก็ต้องเคาะนะมันเป็นมารยาท
นี่ไม่อยากขายก็บอกตรงๆดิวะใช้แผนนี้ทำไมวะ
พี่บอสใจเย็น ขอโทษด้วยนะคะแต่ว่าห้องนี้เรายังไม่สนใจถ้าวันไหนเราสนใจแล้วเดี๋ยวเราติดต่อกลับมานะคะ
นี่หยกทำไมไม่เข้าไปดูก่อนเนี่ยห้องดีราคาถูกแบบนี้หายากนะแถมใกล้โรงเรียนด้วย โอ้ย
ฮัลโหลเออตั้งแต่ห้อง704มีคดีอะกูก็นอนไม่ค่อยหลับเลยวะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราไปดูห้องไหน704
เออไม่ต้องห่วงกูอยู่ไม่นานหรอกกูดูห้องใหม่ไว้แล้ว
พี่บอส รู้ไหมว่าเมื่อกี้การที่เขาบอกให้เราเคาะห้องว่างที่ไม่มีคนอยู่มันไม่ได้หมายถึงขอให้คนเป็นแต่มันกำลังใบ้ว่าห้องนั้นน่ะ
แล้วทำไมไม่บอกตรงๆว่าจะใบ้เพื่ออะไรเนี่ย
ก็เขาเป็นคนกลางเขาต้องขายห้องถ้าเขาพูดตรงๆบริษัทฟ้องเขาเขาก็ตกงานสิ
โอ้ยเกือบซวยแล้วไหมล่ะดีนะที่หนูเข้าใจอะ
บางครั้งสิ่งที่ดูผิดปกติในชีวิตเรา มันก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนให้เราระมัดระวังตัวเองมากขึ้นก็ได้ อย่างเรื่องตอนนั้นที่ไปธนาคารไงพี่จำไม่ได้หรอ
แบงค์1,000นี่มันเก่าเกินไป ฝากไม่ได้ ฝากเขาแค่147,000 บาทนะคะ
เดี๋ยวนะ มันเก่าตรงไหนทำไมฝากไม่ได้ที่รักพี่บอกแล้วไม่ต้องมาธนาคารนี้มันบริการห่วยแตก
นี่ ถ้าเก่งกันมากเนี่ยก็ไปร้องเรียนฉันเลยสิ แล้วถ้าจะไม่ฝากเงินแล้วเนี่ยก็รีบไสหัวไปซะ เสียเวลาฉันจริงๆ
ขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยว
นี่พูดบ้าอะไรฮะนี่ฉันจะบอกอะไรแกให้นะเว้ยถ้าแกไม่ฝากให้ฉันจะฟ้องผู้จัดการแกแล้วแกโดนไล่ออกแน่
ได้ งั้นฉันฝากให้147,000 บาท ส่วนอี3แบงค์เนี่ย มันเป็นแบงค์ปลอม ตามกฎหมายแล้วนะฉันต้องยึด
ฮะ เป็นไปได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะเอาเอกสารเงินปลอมให้กับคุณ เนื่องจากจำนวนเงินเนี่ยมันมากกว่า 1,000 บาท ต้องไปที่สถานีตำรวจและทำบันทึก ระบุแหล่งที่มาของเงินปลอม แล้วตำรวจก็จะมาที่นี่ในไม่ช้า
ฮะ โอ้ย
เป็นไงล่ะเสียค่าปรับตั้ง15,000พอใจพี่หรือยังพนักงานเขาก็อุตส่าห์บอกใบ้ให้แล้ว
กูพี่คิดว่าเขาหาเรื่องพี่นี่นะ โอ้ยโอ้ย
ขอบคุณค่ะ
คุณท้องเหรอ
เฮ้ยมึงเป็นผู้ชายแบบไหนรังแกคนท้องเนี่ยฮะ
ผมไม่ได้ตั้งใจสักหน่อย
ไม่ได้ตั้งใจเหรอเมื่อกี้มึงจงใจโยนลงพื้นอ๋อมึงอิจฉาเมียกูใช่ไหมที่ท้องได้แต่เมียมึงไม่มีปัญญาท้องอ่ะ
ก็แล้วแต่คุณจะคิดเถอะ มันหกขนาดนี้นะคุณก็ไปสั่งร้านอื่นเอาแล้วกัน
ทำไมกูต้องสั่งมึงเป็นคนทำด้วยจะไปไหน
พี่บอส
โอ้ย
พี่บอสไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินใหม่ก็ได้
หนูจะไปยอมมันทำไมมันจงใจทำนะ
ใจเย็นๆพี่รีบไปหาอะไรให้หนูกับลูกกินดีกว่าหิวแล้ว ไปไปไป
วันนี้นะครับทีมงานเราได้ไปตรวจสอบร้านอาหารครัวปากฉีกนะครับ ปรากฏว่าไม่มีความสะอาดและมาตรฐานเลย มีลูกค้าหลายท่านนะครับร้องเรียนให้ถูกดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
ที่รัก นี่มันร้านที่เราสั่งเมื่อวานนี่ที่คนส่งอาหารมันโยนของเราทิ้งอ่ะ
ก็คนส่งอาหารน่ะเขาต้องวิ่งส่งอาหารทุกวันไปทุกร้านเขาก็รู้หมดนั่นแหละว่าร้านไหนสกปรกร้านไหนสะอาดเขาก็บอกใบให้เราเมื่อวานมีแต่พี่แหละใจร้อนแล้วก็ไปด่าเขาอีกหนูห้ามก็ไม่ยอมฟัง
แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดพี่ป่ะใครจะรู้ว่ามันใบ้อะไรอ่ะ
เราก็ต้องฝึกสิบางครั้งที่เขาใบ้ออกมาเพราะว่าเขาพูดออกมาตรงๆไม่ได้ถ้าเขาพูดออกมาตรงๆเขาก็ซวยสิ
อ๋อ พี่เข้าใจละ
ต่อไปเนี้ยเวลาคุยกับคนนอกแล้วคนนอกมาทักอะไรอ่ะต้องคิดให้มากขึ้นกว่านี้นะคะ
อืม สวัสดีครับเช็คอินห้องครอบครัวที่จองไว้หน่อยครับ
เสื้อผ้าของคุณผู้หญิงดูสกปรกนะคะ ข้างบนมีเครื่องซักผ้า รีบเอาไปซักนะ
เดี๋ยวนะครับชุดนี้ผมเพิ่งซื้อให้ใหม่สกปรกได้ไงล่ะครับ เฮ้ย นี่ทำอะไรครับ
ก็สกปรกแล้วนี่คะ